ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Stardew Valley นะครับผม และวันนี้ก็เป็นวันเทศกาล อะไรวะ ดอกไม้เริงระบำหรือเปล่า ใช่ใช่เป็นนั่นแหละ Flower Dance นะครับผม ครับ สำหรับเทศกาลนี้ มันน่าจะให้เป็นแบบงานเต้นรำหรือเปล่า จะเป็นยังไง แล้ว คือมันจะให้เราดูเฉยๆ จำได้ว่าภาพมัน Back to Nature นะ มันจะเป็นแบบให้ผู้หญิงอะ ให้ผู้หญิงในหมู่บ้านมาเต้น แต่ไม่รู้ว่า ไอ้ภาพ Back to Nature มันชื่อเทศกาลอะไร จำไม่ได้ละ แต่ว่า มันจะให้ผู้หญิงมาเต้น จำได้เท่านี้แหละ แต่อันนี้ไม่ใช่ Harvest Moon นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า ถึงเป็น Harvest Moon มันก็ไม่เหมือน อาจจะไม่เหมือนหรอก เพราะว่า มันก็คนละภาคกัน ใครจะเอา แบบเดิมๆมาทำซ้ำหรอก ไหนไปดูซิ ไปเลยดีกว่า ใจร้อนละ ก่อนอื่นระหว่างทาง เก็บดอกไม้ดีกว่า เผื่อเอาไปให้ สาวๆในงานได้ ไป go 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 follow me ใครวะให้ใครตาม แปลว เอา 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 แล้วเขาจัดงานกันที่ไหนวะเนี่ย ทุกคน เฮ้ย โย่ ชื่อแล้วเนี่ย อเล็ก อเล็กไม่ไปงานเหรอ วันนี้เป็นวันที่ดีนะ น่าเล่นไล่จับ อะไรอะ โกลอง ฉันรอเล่น อะไรเปล่า ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไปอ่ะ วันนี้เขามีเทศกาล ดอกไม้เริงระบำนะ รู้เปล่า เฮ้ย ทำไมนายไม่ไปล่ะ แล้วทำไมไอ้นี่มันไม่ไปอ่ะ กุ๊ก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  แล้วเราจะไปที่ไหนดีวะเนี่ย เขาจัดงานที่ไหนแล้วเขาก็ไม่บอกเรา หรือว่าเขาไปจัดกันในป่า หรือว่าต้องนั่งรถนี้ไปวะ เอา แมว เฮ้ย ไปไหนกันหมด เย่แจ๊ด แจ๊ดเขาจัดงานที่ไหนอะ แจ๊ดแจ๊ดไม่พูดอะไรเลย ไม่ตาย เราไปตามแจ๊ดไปดีกว่า เกิดแจ๊ดมันจะไปงาน แมว กำ ล็อกอีก เฮ้ย เจอดอกไม้ เอ้า แล้ววันนี้เขามีงานกันไม่ใช่เหรอ ทำไม โย่ ไอ้นี่ แอบิเกล อะไรอะ ขอโทษนะ ที่พูดไม่ดีไป เมื่อคืนฉัน ไม่ค่อยได้นอน อ๋อ ไม่เป็นไรครับ แอบิเกลไปไหนอะ แอบิเกลนี่เป็นพี่สาวของแจ๊ดหรือเปล่าวะ มันผมม่วงๆเหมือนกันนะ น่าจะใช่ หรือว่าเขาจะเป็น แม่ของแจ๊ด แปลวเลยนะ ถ้าเขาเป็นแม่แจ๊ดนี่เซ็งเลยนะ เจอดอกไม้แล้ว ตามล่า หางาน นี่ไง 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 แล้วคนไปไหนหมด กำ เฮ้ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม อ๋อ เขย่าไม่ได้ ปกติมันเขย่าได้เนี่ย ทุกคนหายไปไหนกันหมดวะ เฮ้ย เก็บไม่ได้ ให้ตายเถอะ อะไรอ่ะ ให้ซื้อเหรอ อ๋อ หรือว่าเขาให้ซื้อ อ๋อ เราก็มีเราจะซื้อทำไม ซื้อไปให้สาวๆหรือเปล่า คือมันเอาออกไม่ได้อะ ฉันกับแพรรี่ This time จะใช้เวลานี้กับครอบครัว ใครอ่ะ ฉัน อะไรวะ ใครที่แปลได้ก็ตามนั้นนะครับผม วิ อะไรอ่ะ ถามเพนนี to be your dance partner ถามเพนนีว่าจะเต้นกับเราเปล่า เพนนี เต้นกับเราไหม ไม่เอาหรอก เอมิลี่ดีกว่า เอ้ยไม่เอา เอมิลี่ ผมทอง เราชอบผมม่วง อาบิเกล อ้าว กำ อาบิเกล นั่นไง อาบิเกลเต้นรำกับเราเปล่า เออ ฉันก็อยากเต้นนะ หรือเปล่า แต่ฉันต้องบอกว่าไม่อะ แปว ทำไมล่ะ อาบิเกล ทำไมไม่เต้นกับเราล่ะ ทำไมจิตใจช่างดำอำมหิตอย่างนี้ เฮ้ย เอ้า ไอ้นี่มันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย บ้าแล้ว ไม่เอา เราไม่เต้นกับผู้ชายหรอก ทำไมอ่ะ ทำไมอาบิเกลใจร้ายกับเราอย่างนี้ล่ะ เต้นกับเราเถอะ พูดเป็นอย่างเดียวไง ไม่ก็ไม่วะ ไปหาคนอื่นดีกว่า เฮ้ย เอมิลี่ป่าวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ ฮาร์รี่ ฮาร์รี่ เอ้า ตอบเร็วมาก มึงคิดก่อนก็ได้นะครับผม ทำไมอ่ะ ทำไมทุกคนใจร้ายกับเราอย่างนี้ล่ะ หาไม่นี่ก็ได้วะ โรบิน เต้นกับเราเปล่า แปว ชวนไม่ได้ คนนี้ก็ได้วะ ทำไมผู้หญิงในหมู่บ้านนี้ ช่างไร้ความรู้สึก ทำกับผู้ชายตัวเล็กๆ หน้าดำๆอย่างนี้ได้ยังไง ทำไม เล่นกับเราเปล่า เอา ฉันไม่อยากเต้นกับเธอ โอ้ no จี๊ดเลย จี๊ด ท่านนายก พร้อมหรือยังล่ะ พร้อมก็ได้ครับ ไม่มีใครเต้นกับผมเลยอ่ะ ทำไมอ่ะท่านนายก ดูดิ เฮ้ย เขามีคู่กันหมดแล้วเหรอเนี่ย ไอ้ตายเลย ใครไอ้หัวม่วงเนี่ย กูว่าแล้ว แม่งมายืนใกล้ๆ มายืนใกล้ๆอบิเกลอย่างนี้ ว่าแล้วมันต้องแอบคุยกัน โอ้ย เซ็งเลย แล้วเราจะคู่กับใคร หมดเวลาสนุกแล้ว ได้เวลากลับบ้าน ทำไมทุกคนใจดำกับเราอย่างนี้ เราไม่หล่อใช่สิ เรามันยากจน เรามันเป็นชาวไร่ เรามันไม่มีอะไรดีเลย นี่แน่ โอ้โห ระบายอารมณ์ซะหน่อย ระบายอารมณ์ ทำไม อบิเกล ไม่เต้นกับเรา มันชื่ออะไรวะ ไอ้นั่น ไอ้หัวม่วง เซบาสเตียน แหม ชื่อสะเท่นะ ใช่สิ เรามันไม่เท่ เรามันผมไม่ปัดเป๋เหมือนเขา เฮ้ย เราก็เป๋เหมือนกันนี่หว่า เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ลาไปด้วยความเศร้าใจ ผู้หญิงในหมู่บ้านนี้มันใจดำ มีแฟนกันหมดแล้ว ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว นี่อยู่กับมิจิโร่ก็ได้วะ เราก็มีแมวตัวเล็กๆเพียงตัวเดียว ที่เป็นคู่ชีวิตเรา เฮ้ย ดูแมวยังขยับหนีอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มิจิโร่ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องหนีเราด้วยอ่ะ เอาละครับ วันนี้ก็ไปละ ไปจริงๆแล้วครับผม บ๊ายบายครับ